สวัสดีครับผมช่องคาราแคทคลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Life Like เป็นหนังปี 2019 จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อหุ่นยนต์กลายเป็นที่ระบายอารมณ์ของมนุษย์ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่คู่รักหนุ่มสาวโซฟีและเจมส์ที่กำลังจะย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกัน โดยเจมส์นั้นเขาเป็นลูกชายเจ้าของบริษัทที่มีฐานะร่ำรวย ส่วนโซฟีเธอเป็นสาวสวยจิตใจดีที่มีความเมตตาและเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเสมอ แม้กระทั่งคนรับใช้ของเจมส์ที่มาช่วยยกโซฟาเข้าห้อง โซฟีก็ยังชวนให้เขาอยู่ทานอาหารค่ำด้วยกัน แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อเจมส์ได้รับสายโทรศัพท์จากโรงพยาบาลว่าพ่อของเขาได้เสียชีวิตลง 3 เดือนต่อมาหลังจากที่เจมส์และโซฟีแต่งงานกัน เธอก็ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของเจมส์โดยเจมส์นั้นเขาต้องรับช่วงต่อบริษัทของพ่อในฐานะประธาน และต้องทำตัวให้ดูน่าเคารพเพื่อไม่ให้ลูกน้องมองว่าเขาเป็นแค่เด็กอมมือ ซึ่งเจมส์ก็ได้มอบหนังสือนวนิยาย Expectation ที่เกี่ยวกับความรักและราคะของมนุษย์ให้กับโซฟีเพื่อให้เธออ่านฆ่าเวลาหลังจากที่เจมส์ออกไปข้างนอก คนรับใช้ก็ขึ้นมาถามโซฟีว่าวันนี้คุณอยากจะรับอะไรเป็นมื้อกลางวัน โซฟีตอบเธอไม่ต้องการให้เพื่อนมนุษย์ที่มีความเท่าเทียมมาคอยรับใช้หรือทำตามคำสั่งของเธอ ส่วนที่ทำงานเจมส์ก็เพิ่งจะได้รับโปรเจกต์ใหญ่ที่มีความสำคัญมากๆต่อบริษัท กลับมาที่โซฟี ขณะที่เธอกำลังจัดห้องนั่งเล่น คนรับใช้ก็เสนอว่าเธอจะเป็นคนจัดการทุกอย่างให้เอง แน่นอนว่าโซฟีต้องปฏิเสธในทันที พร้อมกับถามคนรับใช้ว่าตอนเด็กๆ คุณมีความฝันอยากจะทำอาชีพอะไร ฉันรู้ว่าไม่มีใครอยากจะโตมาเพื่อเป็นคนรับใช้ จนเมื่อเวลาผ่านไป เจมส์ก็กลับมาที่บ้าน โดยเขาได้สังเกตเห็นว่าไม่มีคนรับใช้เหลืออยู่ในบ้านสักคน และโซฟีก็เป็นคนที่ไล่คนรับใช้ทั้งหมดออกไป เพราะเธอไม่อยากจะกดขี่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันทำให้เจมส์ถึงกับงงว่า พวกเราสองคนจะดูแลรับผิดชอบความสะอาดของบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ได้ยังไง ไหนจะเงินเดือนที่คนรับใช้ จะต้องเอาไปดูแลครอบครัวของพวกเธออีก โซฟีเลยตอบว่าไม่ต้องห่วงเรื่องนั้น เพราะเธอได้ให้เงินล่วงหน้าไปคนละ2 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้เจมส์เริ่มโมโห เพราะเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่โซฟีทำหลายวันต่อมาขณะที่เจมส์กำลังประชุมครั้งสำคัญ โซฟีก็โทรสายตรงเข้ามา เพื่อจะบอกให้เจมส์มาช่วยตัดหญ้าในสวน เจมส์เลยตอบว่าตอนนี้เขายังติดงานอยู่ เดี๋ยวคืนนี้จะกลับไปจัดการให้ พร้อมกับอารมณ์ที่เริ่มหงุดหงิดเพราะโซฟีนั้นเธอเป็นคนที่ตัดสินใจไล่คนสวนออกไปเองหลังจากที่เจมส์กลับบ้านเขาก็พยายามจะใช้เครื่องตัดหญ้าแต่ก็ใช้มันไม่เป็น เพราะเขาถนัดในการทำธุรกิจซะมากกว่า ทั้งสองจึงต้องมาคุยกันใหม่ เรื่องที่จะจ้างคนรับใช้ ซึ่งโซฟีก็ได้บอกว่าเธอทำใจไม่ได้จริงๆ กับการที่จะสั่งให้คนอื่นมาทำงานแทน เจมส์จึงเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับเพื่อนร่วมงาน และได้คำแนะนำมาว่าให้เขาเลิกกับโซฟี หรือไม่ก็ใช้เงินแก้ปัญหานี้ซะ จากนั้นเจมส์ก็พาโซฟีไปพบกับจูเลียน เพื่อจะซื้อหุ่นยนต์รับใช้มาทำงาน โดยเขายอมทุ่มเงินจำนวนมากเพื่อไม่ให้โซฟีรู้สึกผิดในการสั่งงานพวกมัน ในตอนแรกเจมส์ตกลงจะซื้อหุ่นยนต์เพศหญิง แต่โซฟีคิดว่ารูปร่างหน้าตาของมันดูดีและ perfect เกินไป จนทำให้เธอรู้สึกด้อยกว่า เจมส์เลยยอมที่จะซื้อหุ่นยนต์เพศชาย แต่โซฟีก็ยังไม่มั่นใจว่ามันจะทำตามคำสั่งของเธอจริงๆ จูเลียนเลยเรียกให้หุ่นยนต์ที่มีชื่อว่าเฮนรี่มาเลียที่เท้าของเจมส์ซึ่งมันก็ทำตามคำสั่งด้วยความเต็มใจ โซฟีจึงตอบตกลงซื้อมันในทันที จากนั้นจูเลียนก็นำแท่นชาร์จแบตมาติดตั้งที่บ้านของเจมส์พร้อมกับบอกว่าถ้าต้องการให้เฮนรี่หยุดทำงาน ให้ใช้คำสั่งว่ากลับไปที่ฐานเฮนรี่ก็จะกลับมานอนที่แท่นชาร์จทันที และย้ำว่าหุ่นยนต์ของเขานั้นสามารถจดจำได้ว่าเจ้าของชอบหรือไม่ชอบอะไร ให้ระวังในการออกคำสั่งให้ดี ในเช้าวันถัดมาโซฟีลงมาที่ห้องครัว และเจอว่าเฮนรี่กำลังทำอาหารเช้าให้กับทั้งคู่ ซึ่งเจมส์ก็ดูจะพึงพอใจเป็นอย่างมาก เว้นแต่โซฟีที่เธออยากจะทำอาหารเช้ากินเอง และยังคงรู้สึกละอายใจที่จะต้องออกคำสั่งเฮนรี่ เจมส์เลยบอกว่าให้คิดซะว่ามันเป็นเครื่องล้างจาน หรือเครื่องซักผ้าก็สิ้นเรื่อง เพราะมันไม่มีชีวิตจิตใจจะไปแคร์มันเพื่ออะไร โซฟีจึงตัดสินใจยอมทำตาม และเริ่มสั่งให้เฮนรี่ไปตัดหญ้าในสวน ซึ่งเฮนรี่ก็ทำงานได้เป็นอย่างดี ในวันหนึ่ง ขณะที่โซฟีเดินออกมาจากห้องน้ำด้วยร่างกายที่เปลือยเปล่า เธอก็เจอเข้ากับเฮนรี่ที่ยืนมองเธออยู่ในห้อง เธอจึงรีบสั่งให้เฮนรี่ออกไป พร้อมกับโทรไปเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เจมส์ฟัง ซึ่งเจมส์ก็ย้ำว่ามันเป็นแค่เพียงหุ่นยนต์ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง และตอนนี้เขาก็มีงานจนล้นมืออยู่ที่บริษัท โซฟีเลยยอมวางสายด้วยความรู้สึกที่ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นัก หลังเลิกงานเจมส์เลยสั่งให้เฮนรี่มาเล่นแร็กเก็ตด้วยกัน เพื่อจะเช็คว่าระบบมีข้อบกพร่องหรือไม่ เฮนรี่ถามเจมส์ว่าจะแข่งกับเขาในระดับไหน เจมส์ตอบระดับปานกลาง จากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มแข่งขันกันอย่างจริงจัง และไม่ว่าเจมส์จะพยายามเท่าไหร่ เขาก็ไม่สามารถเอาชนะเฮนรี่ได้ จนต้องขอยอมแพ้ไป พร้อมกับอุทานว่าให้ตายเถอะพระเจ้า เฮนรี่เลยถามว่าพระเจ้าของคุณหมายถึงอะไร เจมส์ตอบสิ่งที่ผู้คนเคารพเชื่อถือ เฮนรี่เลยถามอีกว่า แล้วคุณเชื่อในพระเจ้าบ้างไหม เจมส์ตอบผมเลิกเชื่อในพระเจ้าตั้งแต่ที่พ่อผมเสียชีวิต เฮนรี่จึงกล่าวแสดงความเสียใจทำให้เจมส์เริ่มชอบในการตอบสนองที่ฉลาดของเฮนรี่ และคิดว่ามันยังเข้าใจในตัวเขามากเสียยิ่งกว่าโซฟีที่เอาแต่ใจตัวเองเสียอีก ในเช้าวันรุ่งขึ้น เจมส์ก็บอกกับโซฟีว่าระบบของเฮนรี่ปกติดี พร้อมกับรีบออกไปทำงาน โซฟีเลยสั่งให้เฮนรี่มาช่วยซ่อมโซฟาตัวเก่าของเธอ และด้วยความสงสัยโซฟีก็ถามเฮนรี่ว่าหุ่นยนต์มีความฝันบ้างไหม เฮนรี่ตอบไม่มี เพราะมันไม่ได้อยู่ในระบบ เมื่อถึงเวลามื้อค่ำเจมส์กับโซฟีก็มีปัญหากันเรื่องโปรเจกต์ใหญ่ของเจมส์ที่ทำให้ต้องเลื่อนนัดไปเที่ยวต่างประเทศกับโซฟี เจมส์เลยสัญญาว่าหลังจากจบงานนี้เขาจะพาเธอไปอย่างแน่นอน ในวันรุ่งขึ้น ขณะที่โซฟีและเฮนรี่กำลังช่วยกันจัดห้องนั่งเล่น โซฟีก็บอกว่าคุณควรจะมีเวลาพักบ้าง พร้อมกับส่งหนังสือที่เจมส์มอบให้เธอ ให้เฮนรี่ลองอ่านมัน เพื่อเป็นการผ่อนคลายวันละหนึ่งบท ซึ่งเฮนรี่ก็รับเอาไว้เพราะเขามีหน้าที่ทำตามคำสั่ง จากนั้นเจมส์ก็สั่งให้เฮนรี่มาช่วยซ่อมรถเก่า ระหว่างนั้นทั้งคู่ก็พูดคุยกันถึงเรื่องต่างๆ ตามภาษาของผู้ชาย จนเมื่อโซฟีเดินมาถามว่าอยากได้อะไรไหม เพราะเธอจะออกไปซื้อของในเมือง เจมส์ตอบเขาต้องการประเก็นรถขนาดเล็ก พร้อมกับบอกโซฟีว่าผมรักคุณนะ ทำให้เฮนรี่เริ่มประมวลผลและถามเจมส์ว่าความรักของคุณสองคนในตอนนี้ดีขึ้นหรือแย่ลง เจมส์ไม่ตอบและเลือกที่จะเงียบไป หลายวันต่อมาเจมส์ก็ชวนเพื่อนร่วมงานมาสังสรรค์กันที่บ้าน โดยหลังจากที่เฮนรี่นำอาหารมาเสิร์ฟเขาก็พูดปรัชญาที่อ่านมาจากหนังสือทำให้ทุกคนประทับใจและชื่นชอบในความสามารถของเฮนรี่ เว้นแต่เจมส์ที่ดูจะมีอารมณ์หึงหวง ในวันรุ่งขึ้น ขณะที่เจมส์และโซฟีกำลังนั่งเล่นอยู่ข้างนอก เฮนรี่ก็เอาเครื่องดื่มมาเสิร์ฟให้กับทั้งคู่ โซฟีเลยถามความเห็นของเฮนรี่ว่าจากหนังสือที่อ่านการมีราคะเป็นเรื่องที่ผิดไหม เฮนรี่ตอบไม่ผิดเพราะมันเป็นเรื่องที่มนุษย์ทุกคนต้องการ ผิดกับเจมส์ที่คิดว่ามนุษย์ควรจะอยู่ในศีลธรรมและกฎเกณฑ์ เมื่อถึงตอนกลางดึกโซฟีก็สะดุ้งตื่นขึ้น และได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากข้างนอก เมื่อเธอมองออกไปก็พบกับเฮนรี่ที่กำลังนอนเปลือยกายอยู่ในสวน เธอจึงรีบตามออกไปเรียกเฮนรี่และถามเขาว่ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เฮนรี่ตอบเขาฝันขณะกำลังชาร์จแบตซึ่งมันไม่น่าจะเป็นไปได้ โซฟีเลยถามต่อว่าแล้วคุณฝันว่าอะไร เฮนรี่ตอบผมฝันว่าผมกลายเป็นมนุษย์ และพอดีกับที่เจมส์ตื่นขึ้นมาเห็นเลยทำให้เขารู้สึกไม่ค่อยโอเค กับภาพที่ได้เห็นเท่าไหร่นัก วันรุ่งขึ้นเจมส์ก็ตามให้จูเลียนมาเช็คระบบของเฮนรี่ ซึ่งจูเลียนก็ได้บอกว่ามันอาจจะเป็นบั๊กของระบบ เพราะเฮนรี่ไม่สามารถจะฝันได้ สิ่งที่เป็นไปได้ก็คือ เขาเรียนรู้จากคำถามของโซฟี และประมวลคำตอบที่จะทำให้เธอมีความสุขออกมาคำแนะนำก็คือเฮนรี่เป็นหุ่นยนต์อย่าปฏิบัติกับเขาเหมือนมนุษย์เพราะมันจะทำให้ระบบของเฮนรี่ประมวลผลผิดพลาด หลังจากที่จูเลียนกลับไป เจมส์ก็ถือโอกาสโทษโซฟีว่าทั้งหมดเป็นความผิดของเธอ แต่โซฟีก็เถียงว่าแล้วที่เจมส์ชวนเฮนรี่เล่นกีฬาและคุยเรื่องต่างๆกันล่ะ มันไม่มีความผิดเลยเหรอไงทำให้เจมส์ถึงกับเงียบและขอแยกไปอาบน้ำเพื่อให้ใจเย็นลง ทันใดนั้นเฮนรี่ก็เดินเข้ามาในห้องน้ำเพื่อจะเก็บผ้าเช็ดตัวที่เขาเพิ่งจะซักมาทำให้เจมส์ตกใจและรีบใส่ผ้าเช็ดตัว แต่เจมส์ก็นึกขึ้นมาได้ว่าเขาต้องทำให้เหมือนกับเฮนรี่เป็นเครื่องใช้ โดยการไม่สนใจและสั่งให้เฮนรี่หยิบมีดโกนมาโกนหนวดให้พร้อมกับพูดว่าแกมันก็ไม่ต่างจากเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ฉันแก้ผ้าต่อหน้าก็ไม่รู้สึกอะไร ต่อมาที่บริษัทของเจมส์เขาก็ได้รับข่าวร้ายว่าโปรเจกต์ที่ทำนั้นจะเสร็จช้าลงไปอีก 4 อาทิตย์ทำให้เจมส์หัวเสียเป็นอย่างมาก แต่อย่างน้อยเจมส์ก็ยังได้รับข้อความปลอบใจจากโซฟีที่แสดงถึงความรักและห่วงใยเขาจึงรีบขึ้นไปหาเธอบนห้องนอน และชักชวนให้โซฟีมาร่วมรักกัน แต่โซฟีก็ปฏิเสธในทันทีเพราะเธอยังรู้สึกไม่ค่อยดี จากเหตุการณ์ที่มีปากเสียงใส่กัน ในวันรุ่งขึ้น เจมส์ก็บอกกับเพื่อนร่วมงานว่าเขาขอยกเลิกโปรเจกต์ทั้งหมดและขอไปพักผ่อนสัก2-3 วัน กลับมาที่เฮนรี่เขาบอกกับโซฟีว่าตอนนี้เขามีความรู้สึกทั้งรักทั้งเจ็บและมีความสุขไปพร้อมๆกัน คงเป็นเพราะโซฟีที่ทำให้เขารู้สึกถึงความเป็นมนุษย์ จึงนั้นโซฟีก็สั่งให้เฮนรี่มานวดให้กับเธอ มันทำให้โซฟีเคลิบเคลิ้มและรู้สึกผ่อนคลาย จนในที่สุดทั้งคู่ก็มีความสัมพันธ์กัน โดยที่โซฟีเป็นฝ่ายเต็มใจ ทันใดนั้นก็มีเสียงเรียกจากเจมส์ดังขึ้น จนโซฟีสะดุ้งตื่น และพบว่าทั้งหมดเป็นแค่เพียงความฝัน แต่มันก็เป็นฝันที่ดี จนทำให้โซฟีถึงกับลืมมันไม่ลง เจมส์ได้บอกว่าตอนนี้เขามีเวลามากพอที่จะพาโซฟีไปเที่ยวด้วยกันอย่างที่เธอต้องการ แต่โซฟีกลับปฏิเสธ พร้อมกับพูดปรัชญาจากหนังสือของเจมส์ที่เฮนรี่เป็นคนอ่านมันให้ฟัง และบอกว่าเธอไม่ได้ต้องการไปเที่ยว แต่เธอต้องการให้เจมส์อยู่กับเธอเหมือนแต่ก่อน แต่เจมส์นั้นคงจะทำไม่ได้ เพราะเขามีบริษัทที่จะต้องดูแล จากนั้นโซฟีก็ขอตัวขึ้นไปนอนต่อบนห้อง โดยเธอได้ตั้งใจแง้มประตูเอาไว้ และเริ่มช่วยตัวเอง พร้อมกับนึกภาพความฝันที่ยังคงค้างคาใจอยู่ เมื่อเธอได้ยินเสียงของเฮนรี่เดินผ่านที่หน้าห้อง โซฟีก็รีบเดินออกไปถามว่าคุณแอบดูฉันใช่ไหม เฮนรี่ตอบถ้าผมบอกว่าใช่ คุณจะพอใจหรือเปล่า เพราะเหมือนว่าคุณจะต้องการแบบนั้น โซฟีจึงเปลี่ยนเรื่องและสั่งให้เฮนรี่ไปทำมื้อเช้าแทน และยิ่งเวลาผ่านไปก็เหมือนว่าโซฟีและเฮนรี่จะยิ่งสนิทกันมากขึ้นทำให้เจมส์เจ็บปวดใจเป็นอย่างมาก จนต้องเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับจูเลียน เพราะว่าหุ่นยนต์ที่เขาซื้อมากำลังจะแย่งเอาภรรยาของเขาไป จูเลียนตอบว่ามันเป็นไปไม่ได้ ระบบที่เขาสร้างขึ้นมามีไว้เพื่อรับใช้เจ้านาย และเฮนรี่ก็คงจะเป็นแค่ตุ๊กตายางสำหรับภรรยาของคุณ ได้โปรดอย่าไปคิดมาก คนที่คุณควรจะคุยด้วยก็คือโซฟีไม่ใช่ผมหรือว่าเฮนรี่ หรือถ้าคุณอยากจะเอาเฮนรี่มาคืนก็สามารถจะทำได้เช่นกัน แต่เจมส์เขารู้ดีว่าถ้าเขาเอาเฮนรี่มาคืนจูเลียน โซฟีจะต้องไม่พอใจ และความสัมพันธ์อาจจะแย่ลงยิ่งกว่าเดิม เจมส์จึงกลับมาที่บ้านและถามเฮนรี่ตรงๆว่าคุณชอบเมียของผมใช่ไหม เฮนรี่ตอบมันเป็นหน้าที่ของผมที่จะทำให้เจ้านายมีความสุข ระบบการจดจำสั่งให้ผมทำสิ่งที่เจ้านายชอบ และถามเจมส์กลับว่าทำไมคุณถึงดูไม่ค่อยมีความสุข ผมสามารถช่วยอะไรได้หรือเปล่า เจมส์ตอบงั้นก็ช่วยเลิกอ่านหนังสือให้เมียเขาฟัง และเลิกตามเอาใจเมียเขาสักที แต่ทุกอย่างมันเป็นคำสั่งจากโซฟี ระบบของเฮนรี่เลยสับสนว่าตกลงเขาควรจะทำแบบไหนกันแน่ เพราะในตอนแรกเจมส์บอกให้เฮนรี่คอยตามรับคำสั่งจากโซฟี และเมื่อโซฟีได้รู้เธอก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก และมีปากเสียงกับเจมส์อย่างรุนแรง เจมส์จึงบอกว่าผมยอมทำตามคุณมานานเกินพอแล้ว ถึงเวลาที่คุณจะต้องทำตามผมบ้าง โซฟีที่ได้ยินก็ไม่พอใจ และเก็บข้าวของขอย้ายไปนอนที่อื่นสักพัก จากนั้นเจมส์ก็สั่งให้เฮนรี่มาเล่นแร็กเก็ตด้วยกัน เช่นเดิม เจมส์ไม่สามารถเอาชนะเฮนรี่ได้แม้แต่สักคะแนนเดียว เขาเลยเข้าไปอาบน้ำและจะโกนหนวด แต่ที่โกนหนวดก็หายไป เจมส์เลยเรียกให้เฮนรี่เอาที่โกนหนวดมาให้ และเฮนรี่ก็เดินเข้ามาในห้องน้ำในสภาพเปลือย ทั้งสองจึงเริ่มคุยกัน โดยเฮนรี่เป็นฝ่ายที่ขอปรับความเข้าใจ และยืนยันว่าตัวเขาเป็นแค่หุ่นยนต์ที่ไม่มีความรู้สึก ไม่รู้จักความรัก และเป็นแค่ทาสรับใช้ เจมส์เลยยอมสงบลง และปล่อยให้เฮนรี่โกนหนวดให้ แต่แล้วเจมส์ก็บอกให้เฮนรี่หยุดพร้อมกับบอกคำสั่งให้เฮนรี่ใช้ปากให้กับเขา ในวันต่อมาเจมส์ตื่นขึ้นและทบทวนตัวเองว่าตัวเขาต้องการอะไรกันแน่ โดยก่อนที่เขาจะออกไปทำงาน เขาได้พบกับเฮนรี่ที่ทำตัวเหมือนเป็นปกติ เจมส์เลยเลือกที่จะไม่พูดอะไรและออกไปทำงาน และเจมส์ก็ได้รับข่าวดี ว่าตอนนี้บริษัทของเขาได้รับดีลใหญ่จากประเทศจีน ซึ่งเป็นฝีมือของเลขาที่ต้องพยายามอย่างหนัก เจมส์เลยยอมยกตำแหน่งผู้บริหารให้ ส่วนตัวเขาก็ยังคงเป็นเจ้าของดังเดิม แต่จะมีเวลามากขึ้นในการดูแลครอบครัว ส่วนโซฟีเธอกลับมาที่บ้านและสั่งให้เฮนรี่นวดให้เธอ โดยทุกอย่างเป็นไปตามความฝันที่เธอเคยฝันถึง แต่แล้วอยู่ดีๆเฮนรี่ก็พูดขึ้นว่าผมรักคุณ เป็นโทนเสียงแบบเดียวกับที่เจมส์เคยพูดทำให้โซฟีตกใจกลัว และไม่กล้าทำเรื่องอย่างว่าต่อ พร้อมกับไล่ให้เฮนรี่กลับไปที่แท่นชาร์จแบตจนเมื่อเจมส์เลิกงานและกลับมาที่บ้านโซฟีก็บอกว่าเฮนรี่ทำอะไรกับเธอบ้างทำให้เจมส์ถึงกับหมดความอดทน และบอกว่าที่เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ก็เพราะว่าตัวโซฟีเองนั่นแหละที่เป็นคนทำจากนั้นเจมส์ก็เดินไปปลุกเฮนรี่และชกเข้าที่หน้าอย่างแรงพร้อมกับสั่งให้เขากลับไปที่แท่นชาร์จเหมือนเดิม และกระชากปลั๊กไฟออกเพื่อให้แบตเตอรี่ของเฮนรี่หมด ในวันรุ่งขึ้นเจมส์ก็ออกไปทำงาน และติดต่อให้จูเลียนมารับเฮนรี่กลับไป โดยทิ้งโซฟีเอาไว้ที่บ้านเพียงลำพัง แต่หลังจากที่เจมส์ออกไปเฮนรี่ก็ตื่นขึ้นได้เอง และเดินเข้ามาหาโซฟีในห้อง ด้วยสภาพที่เบ้าตามีรอยช้ำเฮนรี่ถามด้วยเสียงที่สั่นกลัวว่า ตอนนี้เขาเก่าไปหรือยัง เขากลัวจะถูกทิ้ง เหมือนกับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มนุษย์ไม่ต้องการ หรือว่าระบบของเขามีข้อบกพร่องตรงไหนหรือเปล่า โซฟีตอบไม่มี คุณทำงานได้ดีมาก แต่เราแค่ไม่จำเป็นต้องใช้งานคุณอีกต่อไป และนั่นก็ยิ่งทำให้เฮนรี่ไม่เข้าใจยิ่งกว่าเดิม เพราะเขาทำทุกสิ่งที่โซฟีและเจมส์ต้องการ รวมถึงเรื่องอย่างว่ากับทั้งสองคน โซฟีที่ได้ยินก็ช็อกจนทำอะไรไม่ถูก ซึ่งพอดีกับที่จูเลียนมาถึงที่บ้าน เธอก็สั่งให้เขาเก็บเฮนรี่กลับไปได้เลย จากนั้นโซฟีก็มาหาเจมส์ที่ทำงาน ส่วนจูเลียนเขาเข้าไปในบ้านและสั่งให้กลับไปที่แท่นชาร์จ แต่เฮนรี่กลับขัดคำสั่งและไม่ยอมทำตาม กลับมาที่โซฟี เธอสารภาพกับเจมส์ว่าที่เธอชอบทำตัวงี่เง่า เพราะเธอรู้สึกว่าเจมส์ค่อยๆออกห่างไปจากเธอ ด้วยหน้าที่การทำงานและชีวิตที่สมบูรณ์แบบ จนเมื่อมีเฮนรี่เข้ามา เขาก็สามารถเติมเต็มทุกอย่างให้กับเธอได้ เจมส์ตอบว่าเขาก็คิดแบบนั้นเช่นกัน เพราะเฮนรี่เข้าใจเขาไปซะทุกอย่าง แถมยังมีจิตใจที่สวยงาม มากกว่าที่มนุษย์ทั่วไปจะทำได้ ทันใดนั้นเลขาก็เข้ามาบอกว่ามีเหตุด่วนเกิดขึ้นที่บ้าน ทั้งสองเลยรีบกลับมา แต่ก็ไม่พบใครที่นั่น เมื่อโซฟีมองออกไปข้างนอก เธอก็เห็นเฮนรี่ยืนอยู่ในป่า เธอเลยหยิบมีดทำครัวออกไปด้วยเพื่อความปลอดภัย เจมส์ถามเฮนรี่ว่าจูเลียนหายไปไหน เฮนรี่ตอบเขากลับไปแล้ว แต่เขาได้ทิ้งรถเอาไว้ เพราะรถของเขามันเก่าเหมือนกับผมที่เก่า และกำลังจะถูกกำจัดทิ้ง เจมส์เลยบอกให้เฮนรี่กลับไปที่แท่นชาร์จ เฮนรี่ตอบเขาจะไม่กลับไป แต่เขาจะถอดแหล่งพลังงานของตัวเองออก เพื่อหยุดความเจ็บปวดในใจทั้งหมดในตอนนี้ ซึ่งเจมส์ก็อนุญาตให้ทำโซฟีที่เห็นว่าเฮนรี่คงจะไม่มีความอันตรายอะไร เธอก็ทิ้งมีดไป ต่อมาตำรวจก็บุกมาที่บริษัทของจูเลียนและช่วยเหลือหุ่นยนต์ตัวอื่นๆออกมา โดยตำรวจได้บอกว่าทั้งหมดเป็นมนุษย์และไม่ใช่หุ่นยนต์แต่อย่างใด โดยเจมส์และโซฟีที่ทราบเรื่องก็รีบพาตำรวจมาที่บ้านเพื่อจะช่วยเหลือเฮนรี่ แต่จูเลียนก็ปรากฏตัวขึ้นและใช้ปืนยิงใส่ตำรวจจนเสียชีวิต จากนั้นจูเลียนก็บอกความจริงว่าเขาเจอเฮนรี่และคนอื่นๆที่ข้างถนน ในตอนที่เด็กพวกนี้ยังอายุน้อย จูเลียนก็พาทุกคนมาเลี้ยงดู และผ่าตัดล้างสมองให้คิดว่าตัวเองเป็นหุ่นยนต์ โดยที่แท่นชาร์จมันไม่ได้เป็นที่ชาร์จแบตแต่มันจะฉีดสารอาหารเข้าสู่ร่างกาย เมื่อพูดจบจูเลียนก็เตรียมที่จะฆ่าโซฟีและเจมส์แต่เฮนรี่ก็วิ่งเข้ามาผลักจูเลียนจนล้มลง พร้อมกับแย่งปืนมาทุบเข้าที่หัวของจูเลียนจนเสียชีวิต จากนั้นเฮนรี่ที่ได้รู้ความจริงทั้งหมดก็เดินกลับเข้าไปในป่า และใช้มีดที่โซฟีทิ้งเอาไว้คว้านท้องตัวเอง พร้อมกับพูดว่าตอนนี้ผมมีชีวิต มีความรู้สึกและมีความฝัน ขอโทษที่ทำลายชีวิตคู่ของพวกคุณ และจากโลกนี้ไปอย่างสงบ 5 ปีต่อมา เจมส์และโซฟีก็มีลูกชาย โดยทั้งคู่ได้ตั้งชื่อเขาว่าเฮนรี่ เพื่อเป็นการรำลึกถึงผู้มีจิตใจบริสุทธิ์ที่สุด และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ สรุปคือเฮนรี่เป็นมนุษย์ที่ถูกจูเลียนเอามาทำให้คิดว่าตัวเองเป็นหุ่นยนต์ และขายเขาให้กับครอบครัวของเจมส์โดยเฮนรี่สามารถทำหน้าที่ได้ดี จนสามารถเติมเต็มช่องว่างที่เจมส์และโซฟีต้องการได้ ทั้งความเข้าใจและเรื่องอย่างว่า ส่วนเหตุผลที่เฮนรี่จบชีวิตตัวเองลง อาจจะเป็นเพราะคำสั่งสุดท้ายที่เขาบอกว่าจะถอดแหล่งพลังงานของตัวเองออกก็เป็นได้ คะแนนของหนังเรื่องนี้จากเว็บ IMDb อยู่ที่ 5.4 คะแนน และเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ 75%ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ